เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน อภินิหารของหลวงปู่เทพโลกอุดร ตอนที่2สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรายการเรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน หากท่านชอบเรื่องเล่าแปลกๆมหัศจรรย์ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในครั้งอดีตที่ผ่านมานะครับขอท่านได้โปรดกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อทางรายการของเรามีตอนใหม่ๆออกสู่ระบบของ YouTube เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆก่อนใครนะครับ และอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรายการของเราด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง วันนี้ก็จะเป็นการเล่าเรื่องอภินิหารของหลวงปู่เทพโลกอุดรในตอนที่2นะครับ ตอนที่แล้วเราได้เล่าถึงอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีบุญวาสนาได้พบกับหลวงปู่เทพโลกอุดรที่ครั้งแรกได้พบกันในนิมิต นะครับแล้วหลวงปู่ท่านได้มีเมตตาสอนวิธีภาวนาให้ตรงกับจริต จนกระทั่งทำให้การภาวนานั้นก้าวหน้าขึ้นอย่างประหลาดนะครับนอกจากนี้แล้วหลวงปู่ยังมีเมตตาพาไปดูโลกสวรรค์และก็มีโอกาสได้พบกับผู้คนที่มีความคุ้นเคยกันที่นั่นหลายคนแต่ก็ไม่สามารถที่จะสนทนากันได้จนท่านได้แต่สงบจิตเดินตามหลวงปู่ไปอย่างเงียบงัน นะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาเปิดเจอคลิปตอนนี้เป็นครั้งแรกนะครับตามการแนะนำของพี่ YouTube นะครับก็สามารถย้อนกลับไปฟังจากที่หน้าช่องเรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวานเมื่อเวลาเราเข้าไปแล้วก็จะเห็นคลิปวิดีโอเรียงเป็นตับจากบนลงล่างนะครับก็สามารถคลิกเลือกรับฟังตอนที่แล้วได้เลยนอกจากนี้แล้วก็ยังมีคลิปเรื่องเล่าที่น่าสนใจ อื่นๆอีกหลายเรื่องราวด้วยกันจบจากเรื่องหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วจะย้อนไปฟังเรื่องอื่นๆได้ตามใจปรารถนานะครับชมแล้วก็ขอได้โปรดกดติดตามเพื่อรับการแจ้งเตือนจาก YouTube ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องพะวักพะวงว่าตอนที่2หรือตอนใหม่ๆจะออกมาเมื่อไหร่ นะครับพี่ YouTube เขาก็จะทำหน้าที่ในการแจ้งเตือนท่านผู้รับชมเองขอเพียงท่านแจ้งความจำนงว่าจะรับชมตอนใหม่ๆด้วยการกดรูปกระดิ่งกดรูปกระดิ่งเอาไว้แล้วก็เลือกรายการทั้งหมดไว้เลยนะครับ จะได้รับทราบการออกอากาศก่อนคนอื่นนะครับทีนี้เราก็จะมาเล่ากันต่อถึงเหตุการณ์หลังจากนี้แล้วนะครับจะมีการพบกับญาติผู้ใหญ่และความเป็นไปในโลกสวรรค์และยมโลก ถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วเรามารับชมรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ ท่านก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหาเพื่อทักทายแต่ก็ปรากฏว่าบุคคลเหล่านั้นกลับมีท่าทีที่เฉยเมยและทำท่างงๆราวกับว่าไม่เคยรู้จักกับตัวท่านมาก่อนนะครับท่านอาจารย์ก็เลยได้แต่เดินตามหลวงปู่ไปอย่างเงียบๆแต่ภาพของพวกเขาก็ยังคงติดเข้ามาอยู่ในห้วงแห่งความรู้สึกนึกคิดของท่านนะครับตรงที่แต่ละคนแต่ละคนนั้นนะครับมีใบหน้าที่สดชื่นผ่องใสอิ่มเอิบมีน้ำมีนวลดังเช่นคนที่มีความสุขที่กำลังคุยกันอย่างสนุกสนานร่าเริงแม้จะจับใจความของเรื่องราวไม่ได้ก็ตามนะครับ ท่านอาจารย์เดินตามหลวงปู่มาได้สักครู่หนึ่งก็มาพบกับชายชรารูปร่างสูงใหญ่ นุ่งชุดโจงกระเบนสีขาวที่กำลังเดินสวนทางใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา แต่ว่าพอเวลาเมื่อเข้ามาใกล้ๆแล้ว จึงได้เห็นว่าเป็นชายชราที่มีใบหน้าเปี่ยมไปด้วยเมตตาธรรมมากทีเดียวนะครับ ซึ่งชายชราท่านนี้ก็ตรงเข้ามากราบหลวงปู่และสนทนากับหลวงปู่นิดหน่อย จากนั้นหลวงปู่จึงได้ออกปากขอฝากท่านอาจารย์ท่านนี้ไว้กับ คุณตาผู้ชราท่านนี้ก่อนที่จะเดินทางออกไปทำกิจ ในระดับชั้นวิมานที่สูงขึ้นถัดไป หลังจากที่หลวงปู่ไปแล้วชายชราท่านนี้ก็เอื้อมมือมาจับมือของท่านอาจารย์ ซึ่งสร้างความอบอุ่นใจให้แก่ตัวอาจารย์ไม่น้อย จนพอเริ่มคุ้นๆกันดีแล้ว จึงได้สนทนาวิสาสะกันไปเรื่อยๆ จนในที่สุดจึงได้ทราบว่าชายชราท่านนี้จริงๆแล้วก็คือคุณตาของท่านที่จากตัวท่านอาจารย์ไปตั้งแต่สมัยที่ท่านยังมีอายุได้เพียงแค่2 ขวบเท่านั้นนะครับ หลังจากเสร็จจากการสนทนากับคุณตาแล้ว คุณตาก็พาเดินชมสถานที่พร้อมกับแนะนำหรือบอกให้ทราบว่าสถานที่แห่งนี้จริงๆแล้วก็คือภพภูมิแห่งสวรรค์ นะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเป็นชั้นไหน เดินมาได้สักพักหนึ่งก็เห็นพระสงฆ์หมู่หนึ่ง เดินอุ้มบาตรสวนทางมาเป็นแถวเป็นแนวมีความสวยงามมาก องค์ที่เป็นประธานที่เดินนำหน้านั้นมีความงดงามผ่องใส มีสง่าราศีกว่าองค์อื่นๆ เพราะว่าที่รอบกายของท่านนั้นปรากฏเป็นรัศมีสีทองแผ่กระจายอยู่รอบองค์ทีเดียว เมื่อเห็นดังนั้นทั้งคุณตาและอาจารย์ ต่างก็หยุดและก้มลงกราบโดยพร้อมเพรียงกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย จากนั้นคุณตาท่านนี้ก็เข้าไปสนทนากับภิกษุรูปดังกล่าวอยู่ครู่ใหญ่ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เห็นว่าท่านหันมาพร้อมกับยิ้มให้อาจารย์แบบมีเมตตาก่อนที่ท่านจะ ออกเดินจาริกต่อไป หลังจากนั้นคุณตาก็พา ท่านอาจารย์ออกเดินดูสถานที่ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนพักใหญ่ก็มาหยุดที่ศาลาหลังใหญ่หลังหนึ่ง ที่มีคนอยู่ในศาลานั้นมากมาย ที่หน้าศาลามีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่งที่มีลักษณะแปลกตาตรงที่มีดอกและผลเป็นสีทองที่ชายและหญิงณสถานที่แห่งนี้กำลังเก็บกันอย่างพลวัน แต่ที่น่าอัศจรรย์ใจก็คือพอเวลาเก็บลงมาแล้วในมือของแต่ละคนกลับปรากฏเป็นสิ่งของที่มีลักษณะแตกต่างกันไป ซึ่งตัวอาจารย์เองก็ยังงงๆและก็ไม่สามารถหาเหตุผลมาอธิบายได้ว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น อาจารย์เล่าต่อไปว่า จากนั้นก็เลยเดินขึ้นไปบนศาลาหลังใหญ่หลังนั้น พอขึ้นไปก็เห็นว่ามีอาหารคาวหวานวางเรียงรายอยู่ แต่ตัวท่านไม่ได้ให้ความสนใจในอาหารคาวเลยนะครับ หากแต่ว่ากลับไปสนใจในอาหาร ที่เป็นของหวานเท่านั้น เพราะมีความแปลกตรงที่แต่ละรายการมีสีสุกปลั่งราวกับทองคำไม่ว่าจะเป็น กล้วยบวชชี ข้าวเหนียวมะม่วง ขนุน กล้วยฉาบ หรือแม้แต่ข้าวตอกน้ำกะทิ แต่ถึงแม้ว่าของหวานเหล่านี้จะมีสีสันสวยงามเพียงไรก็ตามนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วกลับกลายเป็นว่าท่านอาจารย์กลับชอบ และอยากจะรับประทานแต่ฝอยทองทองหยิบธรรมดาธรรมดาที่อยู่ถัดไปจนกำลังจะเอื้อมมือออกไปหมายจะหยิบขึ้นมารับประทาน แต่คุณตาก็ได้รีบคว้าข้อมือเอาไว้ก่อน พร้อมกับบอกว่า ของเหล่านี้ไม่ใช่ของเธอนะ เพราะเธอไม่ได้ทำเอาไว้ กล่าวพลางก็ชี้มือไปยังขนมอีกชุดหนึ่งที่อยู่ถัดออกไป อาจารย์ก็เลยมองตามไป พบว่าขนมเหล่านั้น จริงๆแล้วก็คือขนมธรรมดาธรรมดาที่ไม่ได้มีความชื่นชอบเป็นพิเศษ แต่ก็เคยได้ซื้อทำบุญใส่บาตรไปนั่นเอง ส่วนขนมที่ท่านชื่นชอบและอยากจะกินจนอยากจะหยิบมารับประทานนั้น โดยแท้จริงแล้วก็คือขนมหวานที่คุณแม่ของท่านเคยทำขึ้นและให้ตัวท่านอาจารย์ นำไปทำบุญที่วัดอยู่เป็นประจำในสมัยก่อนนั่นเอง ท่านอาจารย์เล่าต่อไปว่า ได้บอกกับคุณตาว่าตัวท่านเองนั้นมีความรู้สึกชื่นชอบบรรยากาศที่นี่จนอยากจะอยู่ที่นี่เอาซะเลย แต่คุณตาก็รีบบอกว่า เธอยังมาอยู่ตอนนี้ไม่ได้หรอก เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาของเธอ ก็พอดีตรงกับช่วงที่หลวงปู่กลับมาพอดี ท่านจึงบอกให้อาจารย์ทราบว่าถัดจากนี้ไปหลวงปู่จะพาท่านอาจารย์ท่านนี้ไปชมเมืองนรกต่อ จากนั้นหลวงปู่ก็จับมือของท่านอาจารย์ไว้พร้อมกับมีความรู้สึกว่าร่างของทั้งสองท่านลอยละลิ้วคล้ายกับว่า หลุดร่วงลงมาจากปล่องลงสียังไงอย่างนั้นเลยนะครับลอยร่วงลงไปอย่างรวดเร็วลอยลงไปเรื่อยๆลอยลงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมาหยุดอยู่ที่พื้นคล้ายๆกับโลกมนุษย์ของเรานั่นแหละนะครับแต่ที่ผิดปกติจนรู้สึกได้ก็คือมีความรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวผิดปกติเอามากๆเมื่อมองออกไปก็เห็นไก่ที่ท่านอาจารย์เคยเลี้ยงเอาไว้ตีในสมัยก่อนในสมัยที่ท่านยังเคยเป็นวัยรุ่นก็ให้รู้สึกสำนึกในบาปที่เคยทำมาทันทีแล้วก็เลยตั้งใจไว้อย่างแน่วแน่ว่าต่อไปจะไม่หวนกลับไปทำเช่นนั้นอีกเด็ดขาด ถัดจากนั้นไปก็ได้เห็นคนที่กำลังตกอยู่ในกระทะทองแดงทำให้ท่านนึกถึงกรรมที่ตัวท่านเองเคยสร้างไว้ในช่วงก่อนเก่ามาแม้จะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม นะครับขณะที่กำลังเฝ้าดูเหตุการณ์ความเป็นไปของสัตว์นรกผู้กำลัง รับการลงโทษทันอยู่นั้น จู่ๆหลวงปู่ก็บอกกับท่านอาจารย์ว่าตอนนี้ถึงเวลาที่จะต้องกลับกันแล้วพอสิ้นคำของหลวงปู่เท่านั้นท่านอาจารย์มีความรู้สึกว่าลืมตาไม่ขึ้นทั้งที่ไม่ได้มีอาการง่วงนอนมาก่อนเลยสักนิดพร้อมกับมีความรู้สึกว่ามีมือใหญ่ๆมาผลักที่ก้นอย่างรุนแรงจนปลิวคล้ายกับตกลงมาจากที่สูงลงมาแล้วท่านก็มารู้สึกตัวอีกทีตอนที่คนในบ้านทั้งหมดมานั่งห้อมล้อมตัวท่านพร้อมกับเขย่าตัวเพราะตกใจที่เห็นตัวท่านนั่งนิ่งไม่ขยับร่างกายไม่ขยับร่างกายแถมยังไม่มีลมหายใจอีกด้วย ตัวท่านอาจารย์จึงได้เข้าใจในบัดนี้เองว่าอ๋อนี่เองกำมังคือสาเหตุที่จู่ๆหลวงปู่ถึงได้รีบตัดบทให้ท่านกลับมาจากการท่องเมืองนรกขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บนั่นเอง ครับ เพื่อนๆหรือท่านผู้ชมเมื่อได้รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้แล้วสำหรับท่านที่มีบุญวาสนาเก่าที่สามารถถอดกายทิพย์ออกไปท่องมิติต่างๆได้นั้นก็ขอได้โปรดอย่าได้ประมาทโดยการไปท่องเที่ยวโดยลำพังนะครับเพราะอาจเกิดอันตรายดังที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาเล่าให้ฟังเป็นวิทยาทานดังต่อไปนี้นะครับว่า หลังการท่องเมืองนรกในครั้งนั้นแล้วอาจารย์ก็ได้แต่เฝ้ารอหลวงปู่เพราะอยากจะให้หลวงปู่พาไปอีกครั้งหนึ่งแต่ก็จนปัญญาเพราะว่าหลวงปู่ไม่ได้มาปรากฏให้เห็นอีกเลยท่านก็เลยคิดในใจว่า ในเมื่อรู้หนทางที่จะไปแล้วน่าจะลองไปเองดูบ้างจนกระทั่งในค่ำคืนวันหนึ่งท่านจึงได้ลงมือทำในสิ่งที่ท่านไม่คิดมาก่อนเลยว่า จะเป็นอันตรายใหญ่หลวงต่ออิสรภาพของท่าน นั่นก็คือหลังจากที่ท่านเข้าที่สำหรับภาวนาและเริ่มภาวนาจนจิตสงบดีแล้วในระดับหนึ่งท่านก็กำหนดจิตถอดกายทิพย์ของท่านไปจนถึงเมืองนรกจนได้นะครับแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นชั้นไหน และก็ยังไม่ทันที่จะได้ทำอะไรซะด้วยซ้ำไปก็ถูกนายนิรยบาลกวาดต้อนไปกักขังในห้องเหล็กที่มีความหนามากรวมกับดวงวิญญาณของ คนอื่นๆอีกหลายคนในใจของท่านในขณะนั้นแม้จะคิดไปว่าอย่างไรเสียท่านก็คงต้องตายแน่นอนเพราะกายทิพย์ไม่สามารถกลับคืนไปสู่ร่างได้ แต่ในความรู้สึกลึกๆของท่านแล้ว กลับไม่รู้สึกทุกข์ร้อนหรือเสียใจอะไรอีกเพราะเข้าใจในสัจธรรมที่คนเราเกิดมาย่อมไม่พ้นความตายอยู่แล้ว ท่านจึงใช้พื้นที่ด้านหลังของห้องเหล็กนั้นเป็นที่สำหรับนั่งเจริญภาวนาเมื่อภาวนาไปได้สักครู่ รู้สึกว่าจิตสงบเร็วมากจนมีความรู้สึกเบาสบายชุ่มชื่นในจิตใจ แต่แล้วจู่ๆพลันก็บังเกิดแสงสว่างขึ้นพร้อมกับประตูเหล็กได้เปิดออกท่านอาจารย์จึงลืมตาขึ้นดูเหตุการณ์จึงเห็นว่าหลวงปู่ท่านกำลังสนทนาอะไรบางอย่างกับผู้คุมแล้วก็ชี้มือมายังตัวท่าน ท่านอาจารย์รู้ด้วยสัญชาตญาณขึ้นมาในทันทีว่าคราวนี้ท่านต้องรอดจากที่คุมขังนี้แน่ๆ พร้อมกับน้ำตาแห่งความปิติยินดีก็ไหลหลั่งลงมาแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าชั่วขณะที่เกิดเหตุการณ์นั้นท่านไม่ได้นึกถึงหลวงปู่เลยแม้แต่น้อยแต่เหตุไฉนหลวงปู่จึงทราบได้ว่าท่านถูกกักขังอยู่ที่นี่และเมตตาลงมาช่วยท่านได้อย่างทันท่วงที พอผ่านเหตุการณ์นั้นมาได้หลังจากนั้นท่านก็โดนหลวงปู่อบรมอย่างหนักในทำนองที่ว่าที่หลังอย่าได้อวดเก่งหนีไปเองอย่างเด็ดขาดหากสมาธิยังไม่ถึงระดับที่จะไปเองโดยลำพังได้ เท่านั้นก็ทำให้ท่านอาจารย์เข็ดจนไม่กล้าที่จะออกเที่ยวอีกเลยไม่ว่าจะเป็นเมืองสวรรค์หรือเมืองนรกก็ตามนะครับ อุ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ ฟังแล้วผู้จัดเองก็ยังขนลุกอยู่ไม่หายเลยนะครับลองคิดดูเล่นๆว่าหากหลวงปู่ลงไปช่วยไม่ทันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเรื่องนรกนี้เป็นภพภูมิที่เราไม่ควรจะไปล้อเล่นและไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องใดๆด้วยเลยนะครับในทางพระพุทธศาสนาของเรานั้นท่านได้สอนให้มนุษย์เราได้ประกอบกิจหลักเอาไว้3อย่างในโอวาทปาติโมกข์นะครับได้แก่การละความชั่ว ให้ทำแต่ความดีและที่สำคัญที่สุดในประการที่3ก็คือให้ทำจิตให้ผ่องใสโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากใครทำจิตให้มีความผ่องใสได้ด้วยปัญญาจนสามารถละสังโยชน์ทั้ง10ข้อได้แล้ว ก็เป็นอันสิ้นภพจบชาติไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดใดๆอีกแต่หากท่านใดยังคิดว่ากำลังของตนเองยังไม่เพียงพอต่อการกำจัดเชื้อเกิดได้อย่างน้อยก็พึงตั้งใจปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานให้จิตเราเกิดปัญญาจนสามารถละสักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉาและศีลพัตตปรามาสขึ้น ขั้นต้นให้ได้ทั้ง3ข้อนี้นะครับก็จะได้ไม่ต้องตกลงไปเกิดในนรกภูมิใดๆอีกแล้วหลังจากนั้นจึงค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆแบบต่อเนื่องจนสามารถละสังโยชน์ที่เหลืออีก7ข้อได้นะครับการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารจึงไม่มีแก่เราผู้ปฏิบัติได้ปฏิบัติถึง จึงนับเป็นการเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทของสมเด็จพระบรมครูพระบรมศาสดาเจ้าโดยแท้จริงนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้สาธุชนผู้ปฏิบัติได้ปฏิบัติถึงกันในเวลาไม่เนิ่นช้านะครับสาธุสาธุอนุโมทามิ ครับบัดนี้เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้วก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อโอกาสในการรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆตอนใหม่ๆก่อนใครนะครับขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมรับฟังจนจบคลิปขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ